นี่ค่ะนะคะ วันนี้พวกเราทีม
ไดรี่ตัวซี่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ
มัวมากๆเลยค่ะ
พวกเราคือทีม Marketing ค่ะ
Marketing ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณแป๊ะคะ
วันนี้เราจะมาสอนเต้นท่าใหม่ค่ะ
ท่ามีชื่อว่าอะไรดีคะ
ท่าว่าท่าสาหร่ายค่ะ
หาสาหร่ายเบาๆค่ะนะคะ
เบาๆใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะ
ฮะอย่างนั้นเราไปดูคอนเซปต์การเต้นเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ถ้าได้ชื่อว่าท่าสลายเหนียงค่ะ วิธีทำนะคะก็คือทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยนะคะ อีกครั้งหนึงนะคะหนึ่งสองสามสี่อย่าง
ท่าที่สองนะคะท่าสาหร่ายพุงค่ะ เราทำอย่างนี้นะคะห้าหกนะคะ อีกทีนะคะต่อจากหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าและหกนะคะ เพื่อความแรงขออีกทีนึงค่ะห้าและหกอ่าได้ไหมคะทำให้ได้นะคะ
step ที่สามกันดีกว่านะคะท่าขจับวงแขนค่ะ step ที่สามก็คือเจ็ดแปดอ่ามันอยู่ที่กิมมิกอยู่ที่หัวนะคะเจ็ดแปดอ้ายอย่างนี้เลยค่ะ อ้าวแล้วเรามาเข้า step ท่าสาหร่ายกันเลยดีกว่าค่ะ ไปฟังกันเล
ไปเลยค่ะ
ย แล้วเราพบกันนะคะ
พบกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เบาๆค่ะเดี๋ยวนี้หยุด
เอาเหรอ